เทศบาลเจ็ดนี้สมศักดิ์ศรีเชียงรายนคร งานสถิตบวรอบรมสั่งสอนกุลบุตรธิดาส่งเสริมให้เชี่ยวชาญศิลปธรรมทุกด้านมุ่งพัฒนา หลักสูตรสองภาษาจริยางามตาชื่นใจ เกี่ยวข้าวความมุ่งมั่นช่วยกันสร้างชื่อดวงใจ สามัคคีมีน้ำใจอยู่ที่ไหนไว้เกียรติของเรา
สวัสดีนักเรียนทุกคนวันนี้พบกับครูชาติชายเบญจวรรณกับการเรียนรู้วิชาสังคมศึกษาวันนี้ครูก็จะมาสอนนักเรียนในเรื่องของการฝึกสมาธิในการฟังอ่านคิดถามเขียนนะครับซึ่งการฝึกสมาธิถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากที่เราทุกคนต้องฝึกนะครับถามว่าเราฝึกเพื่ออะไรเราฝึกสมาธิเพื่อให้เราเนี่ยมีสมาธิมีสติสามารถใช้ชีวิตไปได้อย่างปกติสุขนะครับแต่ถ้าเราไม่มีสมาธิเราก็มีโอกาสที่จะประสบความล้มเหลวหรือมีโอกาสที่จะใช้ชีวิตผิดพลาดได้นะครับอันนี้คือความสำคัญของการฝึกสมาธินะครับซึ่งการฝึกสมาธิในเรื่องนี้ในชั่วโมงนี้นะครับครูเองก็จะสอนนักเรียนในประเด็นดังต่อไปนี้นะครับ สำหรับการฝึกสมาธิอย่างที่ครูบอกไปในตอนต้นแล้วว่า เป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับถ้าเราฝึกสมาธิถ้าเรามีสมาธิชีวิตของเราก็จะดำเนินชีวิตไปได้อย่างมีความสุขได้อย่างปกติสุขนะครับแต่ถ้าเราไม่มีสมาธิสิ่งที่ตามมาคือเราก็จะไม่มีสติเมื่อเราไม่มีสติมาแล้วปุ๊บสิ่งที่ตามมาคือ ความผิดพลาดในการใช้ชีวิตนะเพราะฉะนั้นการฝึกสมาธิถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากที่เราทุกคนจะต้องฝึกนะครับแล้วการฝึกสมาธิที่ครูจะสอนในวันนี้มีอะไรบ้าง การฝึกสมาธิที่ครูจะสอนในวันนี้คือข้อ 1 การฟังจิตใจแน่วแน่และตั้งใจจนเข้าใจเกิดความรู้การฟังถือว่าเป็น สิ่งที่สำคัญมากนะครับถือว่าเป็นพฤติกรรมที่สำคัญมากถ้าเราฟังด้วยดีเราย่อมได้รับปัญญาเราย่อมได้รับความรู้แต่ถ้าเราฟังแล้วเราไม่มีสมาธิเราเกิดมีจิตใจฟุ้งซ่านคิดนั่นคิดนี่นะครับเราก็จะได้ความรู้ไม่เต็ม 100% เพราะฉะนั้นการฟังเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมาก ถ้าเราฟังอย่างตั้งใจถ้าเราฟังอย่างมีสติเราย่อมที่จะได้รับความรู้อย่างเต็มที่ 2. การอ่านมีสมาธิแน่วแน่ในการอ่านจนเข้าใจและอ่านได้รวดเร็วการอ่านถือว่าเป็นการเรียนรู้อีกรูปแบบหนึ่งที่มีความสำคัญถ้าเราอ่านโดยตั้งใจถ้าเราอ่านโดยมุ่งมั่นถ้าเราอ่านโดยมีสมาธิเราก็จะได้รับความรู้อย่างเต็มที่ในเนื้อหาที่อ่านนะครับแต่ถ้าเราอ่านโดยที่ไม่มีสมาธิหรือเราอ่านโดยไม่มีสตินะครับเราก็จะไม่ได้รับความรู้อย่างเต็มที่เพราะนั้นการอ่านถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากไม่ว่าเป็นการอ่านหนังสือหรือการอ่านข้อมูลต่างๆเราทุกคนต้องมีสมาธิในการอ่านนะครับเพราะว่าเราจะได้รับความรู้อย่างเต็มที่ 3. การคิดพิจารณาอย่างรอบคอบมองให้เห็นข้อดีข้อเสีย การคิดถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับ เราทุกคนต้องรู้จักคิดในสิ่งที่ดี เราทุกคนต้องรู้จักคิดอย่างมีเหตุผลครับ การคิดถือว่าเป็นการฝึกสมาธิอย่างหนึ่ง ถ้าเราคิดดีชีวิตเราก็จะมีแต่สิ่งที่ดีเข้ามา แต่ถ้าเราคิดในสิ่งที่ดี ชีวิตเราก็จะมีแต่สิ่งที่ไม่ดีเข้ามานะครับ เพราะฉะนั้นการคิดเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากในการดำเนินชีวิตนะครับ การคิดการดำเนินการ การคิดทุกอย่างต้องประกอบไปด้วยเหตุและผล การคิดทุกอย่างต้องคิดในสิ่งที่ถูกต้องนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราคิดแล้วก็ทำทุกอย่างในสิ่งที่ถูกต้อง ชีวิตเราก็จะประสบความสำเร็จนะครับ 4. การถาม มีสมาธิในการถาม ถามตรงประเด็น ใช้ถ้อยคำสุภาพเรียบร้อย การถามถือว่าเป็นการฝึกสมาธิอย่างหนึ่ง ถือว่าเป็นการเรียนรู้อีกรูปแบบหนึ่งที่มีความสำคัญมากนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่เข้าใจตรงไหน เราสามารถสอบถามความรู้เพิ่มเติมจากครูอาจารย์ จากผู้เชี่ยวชาญ จากผู้มีความรู้ได้นะครับ และนอกจากนี้การถามถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ไปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นการถามถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากในการเรียนนะครับ ถ้านักเรียนไม่เข้าใจตรงไหน สามารถสอบถามได้นะครับ เพื่อที่ว่าเราจะนำความรู้มาเติมเต็มนะครับ ในความรู้ของเราเนี่ยให้ได้มากขึ้น นี่คือเรื่องของการถาม ต่อมาเป็นเรื่องของการเขียน ฝึกจดบันทึกความรู้ไว้กันลืม และนำมาใช้เป็นข้อมูลได้ การเขียนถือว่าเป็นรูปแบบการเรียนรู้อีกรูปแบบหนึ่งที่สำคัญนะครับ เพราะว่าการเขียนเนี่ยเรานอกจากจะจดเนื้อหาไว้แล้ว เรายังสามารถนำเนื้อหาที่เราจดไว้แล้วเนี่ยมาอ่านทบทวนความรู้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นการเขียนนะถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากที่เราทุกคนจะต้องเขียนและจดบันทึกอย่างต่อเนื่องทุกครั้งที่มีการเรียนรู้นะครับ เพื่อที่ว่าเราจะได้นำความรู้ตรงนั้นเนี่ยมาทบทวนได้และป้องกันการลืมนะครับ อันนี้คือเรื่องของการฝึกสมาธิ เพราะฉะนั้นการฟัง การอ่าน การคิด การถาม การเขียน ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากที่นักเรียนทุกคนต้องมีสมาธินะครับ เพราะฉะนั้น การฟัง การอ่าน การคิด การถาม การเขียนเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมาก นักเรียนทุกคนต้องมีสมาธิอย่างเต็มที่นะครับ ถ้านักเรียนไม่มีสมาธิในการฟัง ไม่มีสมาธิในการอ่าน ไม่มีสมาธิในการคิด ไม่มีสมาธิในการถาม ไม่มีสมาธิในการเขียนนะครับ นักเรียนก็จะไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับ เพราะฉะนั้นการฟัง การอ่าน การคิด การถาม การเขียน ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากที่เราทุกคนต้องมีสมาธินะครับ เพราะนอกจากชีวิตของเราจะประสบความสำเร็จแล้ว การเรียนของเราก็จะประสบความสำเร็จไปด้วยนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้คือเนื้อหาของการเรียนในชั่วโมงนี้ และต่อมาสไลด์ต่อมานะครับ ตรงนี้เป็นภาพ QR code ที่เกี่ยวข้องกับนักเรียน ภาพ QR code ภาพแรกเป็นศูนย์บริหารสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 กระทรวงมหาดไทยหรือสบคมท ภาพ QR code ภาพที่ 2 เป็นศูนย์ติดตามสถานการณ์โควิด 2019 เชียงราย ภาพ QR code ภาพที่ 3 เป็นการศึกษาเนื้อหาเพิ่มเติมนะครับ ถ้านักเรียนต้องการศึกษา เนื้อหาเพิ่มเติมนักเรียนสามารถสแกน QR code ภาพที่ 3 ได้เพื่อศึกษาเนื้อหาเพิ่มเติมนะครับในการเรียนรู้หลังจากที่เรียนกับครูเสร็จไปแล้วนะครับหรือ QR code 2 ภาพแรกถ้านักเรียนต้องการติดตามสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 นักเรียนสามารถสแกน QR code ติดตามได้นะครับใน QR code ภาพที่ 1 กับภาพที่ 2 หรือนักเรียนต้องการที่จะติดตามประกาศต่างๆคำสั่งต่างๆที่เกี่ยวข้องกับสถานการณ์โควิด -19 ในปัจจุบันนี้นักเรียนก็สามารถสแกนได้ใน QR code ภาพที่ 1 กับภาพที่ 2 นะครับอันนี้คือรายละเอียดของการเรียนในช่วงนี้ครูขอขอบใจนักเรียนทุกคนเป็นอย่างมากที่ตั้งใจเรียนนะครับครูขอให้นักเรียนทุกคนดูแลสุขภาพด้วยแล้วเจอกันใหม่ในครั้งต่อไปในเนื้อหาต่อไปสวัสดีครับ
เทศบาลเจ็ดนี้สมศักดิ์ศรีเชียงรายนคร งาน